เลิกติดเน็ตบ้านเดือนละ ห้าร้อย หกร้อย มาใช้ สี่ จี router ใส่ซิมกระจายเน็ตทั่วบ้าน มันใช้งานทดแทนกันได้จริงไหมครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกทุกคนนะครับ แบบไม่มีสปอนเซอร์นะ แต่ใครอยากสนับสนุนเรานะฮะ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย พวก สี่ จี router Wi-Fi ต่างๆ คุณสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ Shopee LAZADA เจ ดี ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมพัชจาก 3PAT Review ครับ ในวันนี้เองนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้านระดับ สองพัน เมกเนี่ยมีให้เห็นแล้วนะครับ แต่หลายคนถามว่าถ้าเราจะใช้ สี่ จี router ก็คือเร้าเตอร์ใส่ซิมได้เลยแหละ ใช้แพ็กเกจซิมเทพอะซิมปกติอะไรก็ได้ ใช้แทนเน็ตบ้านได้ไหม บางทีจ่ายแค่เดือนละร้อยกว่าบาทเองนะครับ เราต้องบอกแบบนี้ก่อน ถ้าคุณเป็นกลุ่มคนทั่วๆไป เช่น เล่น อาร์ วี เล่นเกม เล่น พับจี ในสมาร์ทโฟนนะครับ ดู YouTube Netflix ประชุมออนไลน์ แชทคุยกับสาวบ้าง อะไรทำนองนี้เนี่ยคือกลุ่มตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า แต่อย่างแรกเลยเราต้องดูศักยภาพของเขาก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร เบื้องต้นถ้าคุณใช้สมาร์ทโฟนกระจายเน็ตแทนล่ะ เปิด hotspot มันก็ใช้งานได้เหมือนกัน เราต้องจำเป็นต้องซื้อ สี่ จี router ไหม ผมบอกกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้คนเดียวนะครับ ยอมเปิดปิดได้บ้าง ยอมเครื่องร้อน ไม่ค่อยจำเป็นหรอกครับ ใช้มือถือกระจายแทนก็ได้ แต่ สี่ จี router มันก็มีความสะดวกมากกว่านะครับณวันนี้ที่ผมทดสอบกับสมาร์ทโฟนเราเนี่ย สี่ จี ที่ผมทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมกะบิต per sec สำหรับดาวน์โหลดนะครับ นี่คือ iPhone สิบสอง และถ้าเกิดว่าเปิดเป็น ห้า จี ตรงพื้นที่บ้านผมนี้นะฮะ เราก็สามารถได้ถึงความเร็วประมาณ ห้าร้อย เมกะบิต per sec ครับ ว้าว ดังนั้นเนี่ย การใช้ สี่ จี router มันได้ความเร็วที่น้อยกว่านี้แน่นอน ดูสเปคกันก่อนครับ ตัวอย่างของวันนี้นะครับ คือ TP-Link Archer เอ็ม อาร์ สี่ร้อย คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับต้องบอกตามตรงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างสเปคไม่ได้ใหม่เลยนะครับ รองรับตามสเปคคือ แอล ที อี หรือว่า สี่ จี เนี่ยที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per sec เท่านั้นเองสำหรับการดาวน์โหลดนะครับ และพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมีให้ สี่ ช่องสำหรับ แลน หนึ่งร้อย เท่านั้นนะ ยังไม่ใช่ หนึ่งพัน นะครับ สิบทับร้อย เท่านั้น โดยที่ช่อง สี่ เนี่ยสามารถใช้งานเป็น WAN port นะครับ หรือว่าต่อเน็ตบ้านทั่วไปมาใช้มันเป็นเราเตอร์บ้านธรรมดาก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยพูดถึงการใช้ สี่ จี นะครับ เพราะมันสามารถที่จะใส่ซิมเข้าไปได้เป็นแบบไมโครซิมการ์ดนะฮะ ย้ำเป็นไมโครซิมเลย ดังนั้นคุณต้องแปลงจากนาโนเป็นไมโครก่อน ตัวแปลงเนี่ยคุณสามารถหาซื้อได้นะครับ ตามร้านพวก ดี ไอ วาย ทั่วไปนะครับ หรือว่าตามช็อปเนี่ยไปขอเขาก็ได้นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์แบบเนี้ยไปขอเขาได้เลยนะ เอ เอส True มีให้หมดนะครับ ดี แท็ก ก็มีให้ ทีนี้ speed ที่ออกมาได้จากการทดสอบนะครับ เราทดสอบกับซิมตัว สี่ จี หรือว่า ห้า จี ที่ผมใช้งานเนี่ย มันจะ connect เป็น แอล ที อี นะครับ และได้ speed ดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ ถึง หกสิบ เศษๆนี่คือ Max Max เลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ที่เป็น Apple MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ speed มาค่อนข้างเร็ว มาตรฐานเขาเนี่ยคือ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับสำหรับคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่เร็วสุด แปดร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ connect มาได้ประมาณนั้นเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมทดสอบหลายๆอย่างในการใช้งานตรงนี้แล้วแหละ มันเร็วเพียงพอเลยทุกคนครับ ระดับดาวน์โหลดที่ หกสิบหก เมกะบิต per sec เต็มที่นะครับ คือจะปัด feed Facebook นะครับ จะเล่นเว็บไซต์ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งการเอามาดู YouTube นะครับ สมมุติว่าเป็นการดูระดับ เอช ดี Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย โอ้ย ลื่นๆเลย กดซิกดกรอไปตรงไหน เด็กสมัยใหม่จะรู้จักคำว่ากรอไหม คือมันมาแทบจะในทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าเราปรับความละเอียดเป็น โฟร์ เค หรือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี เนี่ย มันอาจจะมีการรอโหลดบ้างในช่วงที่ buffer ยังไม่ถึงเนี่ยนิดหน่อยนะครับ ในช่วงถ้า buffer ถึงแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะขึ้นมาแทบจะ real time เลย และความเร็วระดับนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานทุกๆอย่างแล้ว ต้องรีโมทกลับมาดูกล้องวงจรปิดที่บ้านนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเป็นเครื่องอื่นนะครับ เช่นเป็น ASUS Studio Book Pro Art นะครับ แต่จากการทดสอบเนี่ย speed ที่ต่อ Wi-Fi มาได้เนี่ยกลับน้อยกว่าตัวของ MacBook Pro เอ็ม วัน นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ ปลายๆถึง สี่สิบ ต้นๆสำหรับซิมที่เป็น Unlimited แบบนี้ ซึ่งผมลองกับโน้ตบุ๊กฝั่งของคอมพิวเตอร์ Windows หลายรุ่นแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ สี่ห้าสิบ เต็มที่นะ มีคำถามแน่นอนใช้มือถือเลย เอามือถือเป็นหลักเลยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทดสอบแล้วนะครับ speed ออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ สี่สิบถึงหกสิบ เมกะบิต per sec เอามาดู YouTube เอามาดู Netflix ปัด feed TikTok ต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งการเล่น อาร์ โอ วี จะเป็นอย่างไรนะครับ อาร์ โอ วี จากการทดสอบดูนะครับ จะได้ความเร็วการ ping อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ millisecond นะครับ เอ็ม เอส ก็ถือว่ามันยังขึ้น ping เขียวอยู่ แม้อาจจะไม่ได้ลงเป็น ping ตัวเดียวเหมือนเน็ตบ้านนะครับ แต่ว่าจากการทดสอบเนี่ยผมว่าถ้าคุณไม่ได้เป็น pro player เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานเล่นได้แล้วนะครับ ทีนี้น่าจะมีคนมีคำถามแล้วว่า แล้วแบบนี้เนี่ย ping มันไม่ได้ลดไปค่าเลขตัวเดียวเพราะอะไรนะครับ การใช้ซิมในสัญญาณคลื่น จี เอส เอ็ม นะครับ ยังไงก็สู้อินเทอร์เน็ตที่เป็น lead line ที่เป็นเน็ตไฟเบอร์บ้านไม่ได้อยู่แล้วนะครับ สอง เร้าเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถปล่อยออกมาได้ที่ เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย Max Max ทีนี้มีคำถามแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเสาตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นยาวขึ้น มันจะทำให้ Wi-Fi เร็วขึ้นไหม ต้องบอกว่าไม่เกี่ยวนะ เสา Wi-Fi อยู่ในตัวเครื่อง อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมี สอง เสาสำหรับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ คลื่น จี เอส เอ็ม นะครับ หรือว่าสำหรับซิมเท่านั้นเลย ไม่เกี่ยวกันนะครับ ดังนั้นเรื่องของการเปลี่ยนเสาไม่ต้องคิดเลย มีคนถามต่อแน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าใช้งานผ่าน LAN port ที่มันมีให้ล่ะ ความเร็วมันจะได้มากกว่านี้ไหมนะฮะ เราทดสอบแล้วนะครับ อุปกรณ์เป็น ASUS Studio Book Pro Art เหมือนเดิมนะครับ คือต่อมาเต็มที่ก็ได้แค่ ร้อย เมกนะครับ พอร์ตมันรองรับแค่ ร้อย เมกสำหรับตัวเร้าเตอร์ ความเร็วก็ได้เหมือนกับตอนที่เรา test ตอนแรกๆกับ MacBook Pro เอ็ม วัน นั่นแหละครับ คือประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบ กว่าๆเมกะบิต per sec นะครับ ดังนั้นเรื่องการใช้งาน Wi-Fi เอ ซี หรือว่าการใช้ แลน เนี่ยมีความเร็วที่เท่าๆกันเลยนะครับ แต่แต่แต่ก็ต้องดอกจันไว้ตัวโตๆนะว่าใครที่ซื้ออุปกรณ์แบบนี้ไปเนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้ใช้กับหลายๆห้องไกลๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสา antenna ภายในมันไม่สามารถกระจายได้ไกลมาก ใช้งานในห้องโล่งๆแบบนี้ใช้ได้นะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาระบุว่าสามารถรองรับ device หรืออุปกรณ์เนี่ยได้ถึง หกสิบสี่ device เลยนะครับ และมีคนถามแน่นอนครับว่าระหว่างเอามือถือมาปล่อย hotspot กับซื้อ สี่ จี router เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน แยกแบบนี้ก่อน ถ้ามือถือคุณเทพระดับ iPhone สิบสอง สิบสาม ที่มันสามารถปล่อย Wi-Fi X ออกมาได้นะครับ และคุณใช้ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ หรือ Wi-Fi หก ความเร็วที่มันปล่อยออกมาได้เนี่ยมันมากกว่าอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณยังใช้บนมาตรฐาน เอ ซี นะครับ ยังไม่ได้ไปขึ้น ห้าจี ใช้ สี่จี อยู่ การใช้ สี่ จี router หรือว่า เร้าเตอร์ใส่ซิมแยกเนี่ยมันมีข้อดีกว่าอย่างเยอะเลยครับ เช่นเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีกว่านะครับ เอ่อ กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ไปใช้งานชั่วคราว หรือว่าซื้อให้พ่อแม่ต่างจังหวัดใช้โดยที่ไม่ต้องติดสัญญา ใช้อินเทอร์เน็ตกับค่ายผู้ให้บริการ หนึ่ง ปี สิบสอง เดือนแบบนี้ ผมว่าแบบนี้เนี่ยมันก็ยืดหยุ่นดีนะครับ คุณจะใช้เป็นซิมที่เป็นพวกสี่เมก สิบเมกซิมเทพพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ ใครที่อยากรู้ว่าใส่ซิมเทพพวกสี่เมก สิบเมกจะเป็นอย่างไรความเร็วจะเพียงพอหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ Subscribe รอกันได้เลย ขอตัวไปทำคลิปนั้นให้แป๊บหนึ่งฮะ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแทนของ สี่ จี Router หรือว่า เร้าเตอร์ใส่ซิมได้สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ คุณสามารถเลือกซื้อตามความต้องการของคุณได้เลยนะครับ แต่การที่ผม test มาหลายๆรุ่นแล้วเนี่ยเลือกที่มีแบรนด์มียี่ห้อหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยใส่ซิมปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เลยแบบตัวนี้เป็นต้นนะครับ ที่เป็น TP-Link Archer เอ็ม อาร์ สี่ร้อย ไม่ต้องมาเซตค่า เอ พี เอ็น อะไรให้ยุ่งยาก เสียบปุ๊บเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ และข้อสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยมีฟังก์ชันของ เอส เอ็ม เอส ครับ คือคุณสามารถที่จะรับ message ได้หรือว่าเขียน message ได้ และถ้าเกิดว่าเราใช้งาน Advanced มากขึ้นล่ะ เช่น กล้องวงจรปิดบางรุ่นนะครับที่ต้อง forward port อยู่ใช้ อาร์ ที เอส พี port อยู่ ในตัวนี้เองนะครับที่เป็น TP-Link Archer เอ็ม อาร์ สี่ร้อย เนี่ยมีฟังก์ชันในส่วนของ Virtual Server หรือว่า Port Forwarding อยู่นะครับ เราสามารถ forward เป็นตัวของ per ไอ พี นะครับหรือว่า range ก็ได้ เลือกเป็น all ที ซี พี หรือ ยู ดี พี ก็ได้นะครับ ผมเคยลองก็แหละ มันใช้งานได้จริงนะครับ ในอุปกรณ์ที่ต้อง forward port ในชั้นของ network layer นะ แต่ว่าเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยด้วย ซี พี ยู RAM ที่ค่อนข้างมีจำกัดกับเร้าเตอร์ตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยระยะยาวค่อนข้างร้อนและรวนง่ายนะครับ
และรวมถึงการโหลดไฟล์แบบ peer to peer ในซิมแพ็กเกจ Unlimited ก็จะไม่รองรับในส่วนนี้ครับ
ดังนั้นถ้าคุณเป็น power user นะครับ ต้องการใช้งานที่เล่นกับ forward port เล่นกับตัวของ network layer จริงๆเนี่ย การติดเน็ตบ้านไฟเบอร์รายเดือนน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนทั่วๆไปนะครับที่ใช้งานโซเชียลเป็นหลักเนี่ย การใช้งาน สี่ จี router ใส่ซิมแบบนี้ได้ก็คือคำตอบหนึ่งที่ช่วยประหยัดค่าเน็ตต่อเดือนไปได้เยอะเลยครับ
แต่ถ้าใครมองหาที่ราคาย่อมเยาวกว่านะฮะ นี่คือ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อย ครับ ราคาเป็นแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นจาก ที พี-Link เป็น สี่ จี router ใส่ซิมได้เหมือนกัน แต่จะเห็นว่าพอร์ตน้อยกว่านะฮะ และส่วนของความเร็วนะฮะ ถ้าไม่อยากไปดูรีวิวเต็มๆเนี่ย ผมตัดมาให้ดูแล้วนะฮะ มันจะได้เต็มที่ max max เนี่ยในระยะใกล้เลยนะฮะ คือสัก สิบห้า ยี่สิบ ถ้าคุณรับได้กับ speed ประมาณนี้ ใส่ซิมสักสี่เมกสิบเมกอยู่แล้วใช้ไม่ไกล มันก็ดูน่าสนใจดีนะครับ แต่ความเสถียรต่างๆเนี่ย เอ็ม อาร์ สี่ร้อย ก็จะมากกว่านั่นเองครับ อย่างที่บอกนะครับว่าใครอยากสั่งซื้อเนี่ย กดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย